สวัสดีครับมาพบกันในช่วงรอบบ่ายวันนี้มาเช็คในส่วนของ แนวโน้มกลุ่มพายุฝนฟ้าคะนองนะครับโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำ ก็ล่าสุดนะครับโดยเฉพาะโซนทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน แล้วก็เหนือตอนล่างกลางตอนบนบางส่วนครับถือว่ามามากกว่าที่คาดไว้ ในส่วนของการเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันในช่วงบ่ายวันนี้ เช่นเดียวกับจังหวัดระยองนะครับทางด้านภาคตะวันออกบางส่วนมีกลุ่มฝนฟ้าคะนอง แล้วก็โซนทางด้านภาคใต้ถือว่ามาตามนัดนะครับตั้งแต่จังหวัดระนองนะครับจังหวัดระนองสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชจังหวัดตรังจังหวัดพัทลุงจังหวัดสงขลานะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดูกันเป็นโซน พื้นที่นะครับแล้วก็ดูภาพรวมในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้ถือว่ามามากกว่าที่คาดการไว้นะครับ มาดูโซนทางด้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับโซนนี้เตรียมรับในส่วนของกลุ่มฝนฟ้าคะนองที่กำลังตกนี่นะครับ อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ แล้วก็แถวอุทยานแห่งชาติภูเก้าภูคำตรงนี้ฝนกำลังตกหนัก อำเภอกุดดูนะครับกุดดูแล้วก็ทางด้าน บ้าตำบลนามะเฟืองตรงนี้นะครับจังหวัดหนองบัวลำพูนี่ฝนกำลัง ตกหนักในช่วงนี้แล้วก็ บ้านโนนหวายนะครับบ้านโนนหวายตำบล โนนหวายของอำเภอหนองวัวซอนะครับ แล้วก็อำเภอเมืองหนองบัวลำพูมีกลุ่มฝนที่กำลังตกนะครับเดี๋ยวดูการเคลื่อนตัวนิดนึงนะครับ ฝนเคลื่อนตัวไปทางด้าน ค่อนข้างจะแรนดอมนะครับดูลักษณะกลุ่มฝนแล้ว เป็นลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงนะครับเพราะฉะนั้นเฝ้าระวังในเรื่องของลมแรงด้วย นี่คือในช่วงบ่ายนะครับแล้วก็โนนสะอาดนะครับโนนอำเภอโนนสะอาดจังหวัด อุดรธานีนี่นะครับแล้วก็ตรงเขาสวนกวางขอนแก่นตรงนี้ แล้วก็แถวกุมภาวาปีอุดรโซนนี้มีโอกาสที่จะเจอในส่วนของกลุ่มฝนชุดนี้นะครับ ฝนเคลื่อนตัวไม่ไม่ค่อยมีทิศทางเท่าไหร่นะครับเป็นลักษณะของลมกระโชกแรงวนไปวนมานะครับในชุดนี้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ศรีธาตุนะครับ อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี รอยต่อระหว่างศรีธาตุกับกู่แก้วตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับฝนวนไปวนมานะครับดูลักษณะ ไม่เป็นทิศเป็นทางนะครับไม่ค่อยเป็นทิศทางที่แน่นอนถ้าลักษณะนี้ก็คือเป็นเรื่องของลมกระโชกแรงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็เฝ้าระวังนะครับถ้าดูจากการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนแล้ว ค่อนข้างจะมีในเรื่องของลมแรงด้วยนะครับกลุ่มฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรงตรงอีสานตอนบนเนี่ยดูการเคลื่อนตัวของฝนนะครับ แล้วก็ถ้ามาดูโซนนี้ตรงจุดนี้ อำเภอตรงนี้จะเป็นน้ำพองขอนแก่นนะครับอำเภอน้ำพองขอนแก่นแล้วก็ แถวอุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับ อำเภอภูเวียงขอนแก่นตรงจุดนี้นะครับจากภูเวียงพาดมาถึงน้ำพองขอนแก่นนะครับ กลุ่มฝนที่กำลังตกอยู่ในช่วงนี้ ก็เป็นกลุ่มโซนอีสานฝั่งนี้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ทางด้าน อำเภอกระนวนขอนแก่นบางส่วนนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น น่าจะเป็นรอยต่อระหว่างกระนวนกับท่าคันโทกาฬสินธุ์นี่นะครับมีกลุ่มฝนที่กำลังตกหนักอยู่ในช่วงนี้ นี่คือเพิ่งเริ่มก่อตัวนะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำเพราะฉะนั้น มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอีกจุดหนึ่งอยู่โซนตรงนี้นะครับ แถวดงมาไฟแถวพันนานิคมนะพันนานิคมสกลนคร แล้วก็อีกจุดหนึ่งอยู่แถวพังโคนวาริชภูมินะครับฝนก็จะวนอยู่แถวนี้นะครับอีสานตอนบน แล้วก็ตรงจุดนี้ก็จะเป็นทางด้านตรงนี้จะเป็นอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะครับ ฝนจะวนอยู่ท่าอุเทนแล้วก็กุสุมานสกลนคร แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นศรีสงครามนะครับศรีสงครามนครพนม นี่คือกลุ่มฝนโซนอีสานตอนบนนะครับ อีกจุดหนึ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับ ริมแม่น้ำโขงตรงนี้น่าจะเป็น อำเภอบ้านแพงครับจังหวัดนครพนมอำเภอบึงโขงหลงนะครับ นี่คือกลุ่มฝนโซนทางด้านภาคอีสานตอนบนอากาศอำนวยสกลนครนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งวานรนิวาสอากาศอำนวย นี่คือกลุ่มฝนลักษณะการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนค่อนข้างจะแรนดอมก็คือไม่เป็นทิศทางที่ชัดเจนนะครับ แต่ภาพรวมก็คือจากตะวันตกเฉียงใต้ขึ้นไปตะวันออกเฉียงเหนือนะเพราะฉะนั้นกลุ่มฝนชุดนี้ น่าจะกวาดไปทั้งหมดนะครับจากหนองบัวลำพูเข้าอุดรธานี จากอุดรธานีน่าจะเข้าหนองคายเข้าบึงกาฬเข้าสกลนครนครพนมไปนะครับ นี่คือกลุ่มฝนชุดแรก อีกชุดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ อีกชุดหนึ่งอยู่ตรง แถวภูกระดึงจังหวัดเลยนี่นะครับอุทยานแห่งชาติภูกระดึงจังหวัดเลยอำเภอภูกระดึงนะครับ แล้วก็ภูผาม่านขอนแก่นนะครับตรงรอยต่อตรงนี้ แล้วก็น้ำหนาวนะครับอำเภอน้ำหนาวอำเภอภูกระดึงภูผาม่าน แถวอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับที่กำลังตกหนักอยู่ในช่วงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นนี่นะครับ รอยต่อระหว่างน้ำหนาวกับทางด้านเพชรบูรณ์ฝั่งนี้นะครับ ฝนเคลื่อนตัวไปด้านตะวันออกนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะไปเติมน่าจะเข้าโซนทางด้านขอนแก่นเข้าทางด้านหนองบัวลำพูต่อนะครับในส่วนของกลุ่มฝนกลุ่มนี้ อีกชุดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับเขาค้อเพชรบูรณ์อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะครับ แล้วก็เขาค้อที่กำลังตกหนักอยู่ในช่วงนี้นะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนที่กำลังตก ลักษณะฝนเคลื่อนตัวไปด้านตะวันออกนะครับแต่ภาพรวมทิศทางค่อนข้างจะสุ่มพอสมควรก็คือแรนดอมอำเภอวังทองพิษณุโลกนะครับ อำเภอวังทองมีกลุ่มฝนที่กำลังตกอยู่ในช่วงนี้ ตรงนี้เป็นเรดาร์หลอกนะครับอำเภอเมืองพิษณุโลกแล้วก็วิเชียรบุรีเพชรบูรณ์นะครับตรงจุดนี้ฝนกำลังตกหนักอยู่นะพุเตยวิเชียรบุรี บ้านโคกสง่านะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งจะอยู่ตรงนี้ แถวตรงนี้จะเป็นบ้านโนนม่วงตรงนี้น่าจะเป็นอำเภอเดี๋ยวดูว่าเป็นอำเภออะไรนะครับ เป็นอำเภอวิเชียรบุรีนะครับรอยต่อระหว่าง แถวอุทยานอุทยานแห่งชาติแห่งชาติทรายทองนะครับ แล้วก็น่าจะเคลื่อนตัวเข้ามาที่ชัยภูมินะครับชัยภูมิบางจุดอยู่ตรงนี้นะครับหนองบัวระเวบางส่วนแล้วก็บ้านเข้า ของชัยภูมินะครับ กำลังมีในส่วนของกลุ่มฝนบางส่วนที่กำลังค่อยๆก่อตัวขึ้นบำเหน็จนรงค์ชัยภูมินะครับ ก็ถือว่ามามากกว่าที่คาดการณ์ครับบ้านปรางนะครับบ้านปรางชัยภูมิ แล้วก็อีกจุดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับอำเภอมวกเหล็กสระบุรีนะครับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มวกเหล็กกลางดงนี้นะครับกำลังตก อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับน่าจะเคลื่อนตัวเข้าไปทางด้านปากช่องนะครับ นี่คือกลุ่มฝนอีกชุดหนึ่งที่กำลังตกอยู่ตรงนี้แล้วก็ แถวนี้ตรงนี้จะเป็น ทับลานนะครับ อุทยานแห่งชาติแถววังน้ำเขียวทับลานคอนบุรีเสริงสางโคราชนะครับ ดูลักษณะการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝน ที่กำลังเคลื่อนตัวอยู่ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็โซนฝั่งนี้จะมีบุรีรัมย์นะบุรีรัมย์ตรงนี้จะเป็น อำเภอหนองหงส์นะครับอำเภอหนองหงส์บุรีรัมย์บางส่วนนะครับ ที่กำลังตกอยู่ในช่วงนี้แล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นกระสังสุรินทร์นะครับตรงนี้จะเป็น อำเภอกระสังของจังหวัดสุรินทร์รอยต่อระหว่างอำเภอกระสังกับอำเภอเมือง อำเภอเขวาศรีนรินทร์นะครับตรงนี้แล้วก็จอมพระบางส่วนนะครับมีกลุ่มฝนที่กำลังตกอยู่ในช่วงบ่ายนี้นะครับ แล้วก็ทางด้านอำเภอสนมนะครับ อำเภอสนม รัตนบุรีนะครับนี่คือการกระจายตัวของกลุ่มฝนฝนจากตะวันตกไปตะวันออกนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นได้แล้วอีกจุดหนึ่งตรงนี้ท่าช้างครับ เกตชัยโยท่าช้างพรหมบุรีนะครับ ท่าวุ้งลพบุรีอำเภอชัยโยอ่างทองนะครับตรงนี้กำลังกำลังตกนะครับ ในส่วนของช่วงตรงนี้โมเดลช่วงประมาณบ่ายนิดๆนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับเป็นอุ้มผางจังหวัดตากนะครับแถวนี้ ตรงนี้จะเป็นอุทยานแห่งชาติแม่วงอำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์นี่นะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนี้นะครับกำลังตกหนักอยู่ตรงจุดนี้ บ้านแม่กรองน้อยตรงนี้น่าจะเป็นจังหวัดตากนะครับอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก บ้านแม่กรองน้อยแถวอุทยานแห่งชาติคลองวังเจ้านะครับ ค่ายผู้ลี้ภัยฟูกีนะครับโซนนี้ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นตากนะครับบ้านผาพึ่งก็เป็นโซนทางด้าน จังหวัดตากที่กำลังตกแล้วก็ฝนน่าจะเคลื่อนตัวจากทางด้านตะวันตกไปตะวันออกนะครับ ฝน น่าตะวันตกไปตะวันออกแล้วก็ อาจจะเพิ่มขึ้นในช่วงบ่ายนะครับบ่ายแก่ๆน่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนี่คือกลุ่มฝนภาพรวมนะครับที่ถือว่ามามากกว่าที่คาดไว้ อีกจุดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับแถวอำเภอแถวจากอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะครับ อำเภอเด่นชัยแล้วก็ตรงจุดนี้จะเป็นอุทยานแห่งชาติ ขุนสถานนะครับอุทยานแห่งชาติลำน่าน แล้วก็บ้านเชตตะวันนะครับโซนนี้ ฝนกำลังตกหนักอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านนะครับตรงนี้เวียงสานาน้อยนาหมื่นโซนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่ามามากกว่าที่คาดการไว้ในส่วนของกลุ่มฝนฟ้าคะนองนะครับ โดยเฉพาะอีสานตอนบนเมื่อคืนนี้หลายพื้นที่มีฝนตกหนักต่อเนื่อง แล้วก็อีกจุดหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นคลองตะเกรา ตรงนี้ภาคตะวันออกนะครับเป็นจังหวัดสระแก้วนะครับตรงนี้ สระแก้วกับจันทบุรีอุทยานแห่งชาติเขาสิบห้าชั้น กลุ่มฝนโซนทางด้านภาคตะวันออกน่าจะเคลื่อนมาตะวันออกนะครับน่าจะเข้าอำเภอบ่อทองอำเภอหนองพลูหนองใหญ่ เขาชะเมานะครับ แล้วก็ตรงจุดนี้ฝนกำลังตกหนักนะครับตรงชลบุรีตรงนี้อำเภอเมืองชลบุรีนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นอำเภอเมืองชลบุรี ตรงนี้นะครับตรงบางประกงคลองตำหลุหนองไม้แดงบางทรายเมืองชลบุรีพานทอง ฝนเคลื่อนตัวมาทางด้านเดี๋ยวดูทิศทางฝนนะครับ ฝนรู้สึกว่าจะขยับไปทางด้าน ตะวันออกนะครับ เดี๋ยวดูนะครับจากตะวันตกไปตะวันออกนะครับในส่วนของกลุ่มฝน โซนนี้ ที่กำลัง ตกนะครับเคลื่อนตัวอย่างช้าๆนะครับ ตรงนี้เป็นเรดาร์ทางด้านโซนตะวันออกนะครับจะเห็นกลุ่มฝนอยู่ที่ชลบุรี แล้วก็มาดูโซนทางด้านภาคใต้นะครับวันนี้ภาคใต้ก็เริ่มก่อตัวขึ้นนะครับในช่วง บ่ายนี้นะครับเริ่มมาแล้วในโซนทางด้านภาคใต้เดี๋ยวเราไปเช็คนะครับ ภาคใต้ตรงนี้ เกาะสองระนองนะครับตรงนี้เกาะสองระนองแล้วก็คุระบุรี คุระบุรีตะกั่วป่ากระโปงนะครับ คุระบุรีตะกั่วป่ากระโปงเขาหลักคายาทับปุดนะครับโซนนี้ ฝนกำลังตกหนักนะครับแล้วก็น่าจะเข้ามาเรื่อยๆนะครับจากฝั่งตะวันตก เกาะยาวนะครับแล้วก็แถวจุดนี้ อำเภอเขาพนมอำเภอทุ่งใหญ่อำเภอปริกอำเภอนาบอนนะครับ แล้วก็ดู คลอง คลองปางลำทับนะครับกระบี่ตรงนี้ฝนกำลังตกหนักอยู่ในช่วงนี้นะครับ ในขณะเดียวกันโซนนี้ ก็มีฝนนะบ้านควนลุยบ้านพุทธ หงนะครับ ภาคใต้ก็เริ่มที่จะก่อตัวขึ้นนะครับในส่วนของกลุ่มฝน ตรงนี้จะเป็นอำเภอสิเกาจังหวัดตรังอำเภอเมืองตรังนะครับ อำเภอ ย่านตาขาวจังหวัดตรัง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นย่านตาขาวนะครับ จะเป็นนายงจะเป็นอำเภอเมืองตรังนะครับฝนกำลังตกหนักอยู่ในช่วงนี้ แล้วก็บ้านลานช้างนะครับ เขาชัยสนบางแก้วแม่ขลีตะโหมด บ้านหานเทานะครับโซนนี้แล้วก็ควนโดน อำเภอบ้านแถวอำเภอเมืองสตูลนะครับ ก็เริ่มค่อยๆทยอยก่อตัวขึ้นนะครับในส่วนของกลุ่มฝนในช่วง บ่ายถึงค่ำนี้แล้วก็น่าจะมาเรื่อยๆนะครับทยอยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในช่วงบ่ายถึงค่ำโดยเฉพาะโซนอีสานกับภาคเหนือนี่ อาจจะมากกว่าที่คาดการไว้วันนี้นะครับเตรียมรับมือในเรื่องของ พายุฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงนะครับ เดี๋ยวมาไล่ดูเรดาร์จากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเดี๋ยวดูทิศการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝน จากเรดาร์กรมอุตุนะครับฝนค่อนข้างจะแรนดอมแต่ภาพรวมก็คือจากตะวัน จากตะวันตกไปตะวันออกนะครับจากตะวันตกไปตะวันออกเดี๋ยวดูนะครับ อำเภอเขาค้อเพชรบูรณ์อำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะครับน่าจะรับฝนต่อแล้วก็มาที่อำเภอหล่มสักนะครับ อำเภอหล่มเก่าน่าจะรับฝนต่อด่านซ้ายเลยนะครับอำเภอภูเรือจังหวัดเลยอำเภอวังสะพุง อำเภอภูหลวงอำเภอน้ำหนาวเพชรบูรณ์นะครับอำเภอคอนสารชัยภูมิ ฝนน่าจะเข้ามาภูผาม่านต่อนะครับเข้ามาชุมแพขอนแก่น เข้ามาสีชมพูนะครับมาหนองนาคำมาอำเภอเวียงเก่าอำเภอภูเวียงกำลังตกหนักอยู่ในช่วงนี้น่าจะมาต่ออำเภอบ้านฝางนะครับ อำเภออุบลรัตน์อำเภอน้ำพองอำเภอกระนวนนะครับโนนสะอาดอุดรน่าจะมาต่อกุมภวาปีอำเภอศรีธาตุนะครับ อำเภอศรีธาตุอำเภอกู่แก้วน่าจะมาต่อชัยวานนะครับ อำเภอวังสามหมออำเภอวาริชภูมิ อำเภอส่องดาวนะครับอำเภอสว่างแดนดินอำเภอพังโคน นิคมน้ำอูนกุดบากนะครับภูพาน อำเภอเมืองสกลนครนะครับ น่าจะมาต่ออากาศอำนวยมานาทมมาศรีสงครามมานาว่านะครับมาโพนสวรรค์มาอำเภอเมืองนครพนมอำเภอปลาบากอำเภอนาแกนะครับ ตรงจุดหนองบัวอำเภอเมืองหนองบัวลำพูเข้ามาหนองบัวซอนะครับแล้วก็น่าจะเข้ามาหนองแสงเข้ามาอำเภอเมืองอุดร มากุดจับนะครับแล้วก็จะมาต่ออำเภอเมืองอำเภอเพ็ญอำเภอหนองหานนะครับ น่าจะรับฝนต่อจากในส่วนของกลุ่มฝน จังหวัดหนองบัวลำพูที่กำลังตกนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นวิเชียรบุรีเพชรบูรณ์อำเภอภักดีชุมพล อำเภอเทพสถิตอำเภอบำเหน็จนรงค์อำเภอจตุรัส อำเภอบ้านเข้าชัยภูมินะครับน่าจะเข้ามาอำเภอเมืองอำเภอเกษตรสมบูรณ์ต่อ อีกชุดหนึ่งอยู่ชำนิบุรีรัมย์นะครับอำเภอลำปลายมาศน่าจะเข้ามาต่อเมืองบุรีรัมย์มาคูเมือง กระสังนะครับกระสังน่าจะมาจอมพระมาท่าตูม มาสนมนะครับมารัตนบุรีมาศรี ศรีขอรภูมิมาสำโรงนะครับมาราศีสไล ทรายมูลยโสธรเสนางนิคมอำนาจเจริญนะครับและก็ดอนตาลมุกดาหาร เทพารักษ์อำเภอวิเชียรบุรี นี่คือกลุ่มฝนโซนเรดาร์จังหวัดขอนแก่นนะครับถ้าดูเรดาร์ของสกลนครนี่นะครับอำเภอโพนสวรรค์อำเภอท่าอุเทน อำเภอบ้านแพงอำเภอนาทมนะครับอำเภอศรีสงครามอำเภอนาว่า อำเภอดงหลวงมุกดาหารนาแกวังยางอำเภอปราบากอำเภอเมืองนครพนม อำเภอภูพานอำเภอนิคมน้ำอูนพันนานิคม อำเภอเมืองสกลนครอำเภอกุสุมาน อากาศอำนวยคำตะกร้าวานอนนิวาสเจริญศิลป์สว่างแดนดินส่องดาว อำเภอภูเวียงขอนแก่นอำเภอบ้านฝาง อำเภอเมืองขอนแก่นอำเภอน้ำพองอำเภออุบลรัตน์ โนนสะอาดกระนวลท่าคันโทหนองกรุงศรี นี่คือกลุ่มฝนจากเรดาร์ของจังหวัดสกลนครนะครับ ดูการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนก็คือจากตะวันออกจากตะวันตกเฉียงใต้ไปด้านตะวันออกนะครับ ดูโซนจังหวัดภาคเหนือนะครับดูกลุ่มฝนภาคเหนือ อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่อำเภอสูงเม่นอำเภอเมืองแพร่อำเภอนาหมื่นจังหวัดน่านอำเภอนาน้อยอำเภอเวียงสานะครับน่าจะเข้ามาต่อภูเพียงมาต่อแม่จริมนะครับ อีกตัวหนึ่งน้ำปราดอุตรดิตถ์น่าจะมาฟากท่าอุตรดิตถ์ อำเภอวังเจ้าจังหวัดตากอำเภออุ้มผาง อำเภอโกสัมพีนครคลองลาน ปางศิลาทองอำเภอแม่วงนครสวรรค์อำเภอบ้านไร่อุทัยธานีอุ้มผางจังหวัดตาก น่าจะมาต่อขานุวรรักษ์บุรี มาต่อคลองลานนะครับมาต่อเมืองกำแพงเพชรมาต่อคลองขุง ที่เหลือประปรายนะครับอำเภอวิเชียรบุรีเพชรบูรณ์อำเภอศรีเทพ ภักดีชุมพลชัยภูมิอำเภอเขาค้อเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่าอำเภอหล่มสัก แล้วก็ อำเภอหนองบัวแดงชัยภูมิอำเภอคอนสารอำเภอภักดีชุมพล วิเชียรบุรีอำเภอเทพารักษ์จตุรัสชัยภูมิอำเภอเมืองหนองบัวลำพูนะครับ ฝนน่าจะเข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับในช่วง รอบค่ำรอบบ่ายถึงค่ำนี่นะครับบ่ายแก่ๆถ้าดูการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนก็จากตะวันตกขึ้นไปตะวันออกแล้วก็เพิ่มขึ้นนะครับท่านผู้ชมในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้ มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าดูทิศทางการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝน ดูเรดาร์จังหวัดตากนะครับตรงนี้จะเป็นอำเภออุ้มผางอำเภอคลองลานอำเภอวังเจ้าอำเภอปางศิลาทองแม่เปิ่นนครสวรรค์อำเภอเขาค้อนะครับ อำเภอศรีสัชนาลัยสุโขทัย แล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของภาคกลางเรดาร์สมุทรสงครามนะครับนี่นะครับ กลุ่มฝนทางด้านโซนตะวันออกกำลังเคลื่อนตัวเดี๋ยวดูทิศทางนะครับวันนี้ ทิศทางของกลุ่มฝนโซนตะวันออกจากตะวันออกมาตะวันตกนะครับ จากตะวันออกมาตะวันตกเพราะฉะนั้น อำเภอวังน้ำเย็นสระแก้วอำเภอมะขามอำเภอแก่งหางแมวท่าตะเกียบฉะเชิงเทราบ่อทองชลบุรีเขาชะเมาอำเภอนายาอาม อำเภอเกาะจันทร์ฝนมาต่อพนัสนิคมนะครับมาต่อพานทองมาต่อบางปะกงบ้านบึงนะครับมาต่อศรีราชามาต่อหนองใหญ่นะจะมาปลวกแดงระยองมาบางระมุงนะครับมาวังเจ้า อีกชุดหนึ่งอยู่ปากช่องโคราชมวกเหล็กนะครับสระบุรีประจันตคาม อำเภอพรหม บุรีสิงห์บุรีนะครับ ที่เหลือศรีสวัสดิ์กาญจนบุรีทองผาภูมิไซโยกบ้านไร่อุทัยธานีด่านช้าง อำเภอท่ายาง อำเภอกุยบุรีอำเภอทับสแกนะครับ ไปดูเรดาร์ชุมพร ก็จะมีกลุ่มฝนอำเภอท่าฉางสุราษฎร์ธานีเดี๋ยวดูทิศทางการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนนะครับ จากเรดาร์จังหวัดชุมพร ฝนเคลื่อนตัวจากทางด้าน โอ้ค่อนข้างจะแช่มากเลยนะครับดูทิศทางยากนะครับ แต่แช่ ดูกลุ่มฝนนะครับ อำเภอกระปงพังงาอำเภอพนมอำเภอบ้านตาขุนอำเภอคีรีรัตน์นิคมอำเภอพุนพินอำเภอวิภาวดีอำเภอท่าฉางชัยยาอำเภอท่าชนะอำเภอละแม อำเภอกาญจนดิษฐ์อำเภอขนอมนะครับ อำเภอบางสะพานอำเภอบางสะพานประจวบคีรีขันธ์บางสะพานอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วก็ไปดูเรดาร์ของสุราษฎร์ธานีนะครับนี่นะครับการกระจายตัวของฝน อำเภอคุระบุรีอำเภอบ้านตาขุนอำเภอวิภาวดีท่าฉางอำเภอไชยาอำเภอท่าชนะอำเภอระแม อำเภอพะโต๊ะอำเภอละอุ่นระนองอำเภอเมืองระนอง อำเภอตะกั่วป่าอำเภอทับปุด อำเภอเมืองกระบี่อำเภอเขาพนมอำเภอคลองท่อมอำเภอลำทับอำเภอทุ่งใหญ่ อำเภอนาบอนนะครับอำเภอช้างกลางอำเภอทุ่งสง อำเภอนพิตำอำเภอสิชลอำเภอท่าศาลา ย่านตาขาวปะเหรียญนะครับตะโหมด นี่คือกลุ่มฝนจากเรดาร์ของสุราษฎร์ธานีนะครับ ฝนเคลื่อนตัวจากทางด้าน จากไหนเนี่ยจากตะตะวันตกมาตะวันออกแต่ไม่ ทิศทางค่อนข้างจะแรนดอมนะครับค่อนข้างจะแรนดอมและก็สุ่มพอสมควร ในส่วนของกลุ่มฝนนะครับ แล้วก็ดูเรดาร์ของภูเก็ตนี่นะครับก็จะมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมาก เดี๋ยวดูการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนเรดาร์ภูเก็ตนะครับ ฝนหมุนนะครับหมุนครอบคลุมในโซนทางด้านภาคใต้นะครับน่าจะน่าจะต่อเนื่องแล้วก็แช่นานนะครับดูลักษณะของ กลุ่มฝนค่อนข้างจะหมุนควงนะครับ มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในส่วนของกลุ่มฝน นี่คือเรดาร์จังหวัดภูเก็ตนะครับ ไปดูเรดาร์จังหวัดตรังนะครับ ฝนมาจากฝั่งอันดามันนะครับแล้วก็หมุนนะครับหมุนวนอยู่ ก็เป็นลักษณะหมุนวนตกแช่นะครับเพราะฉะนั้น ระวังในเรื่องของ อาจจะเกิดน้ำท่วมที่เกิดจากฝนตกสะสมเป็นเวลานานได้นะครับ นี่คือในส่วนของกลุ่มฝนโซนทางด้าน ภาคใต้นะครับ เรดาร์ของ กรมอุตุนิยมวิทยานี่นะครับ แล้วก็ดูเรดาร์สทิงพระยังใช้การไม่ได้นะครับส่วนภาคเหนือด้านบนวันนี้ยังไม่มีฝนนะครับ ดูเรดาร์ของลำพูนก็จะมีฝนบางจุด อำเภอศรีสัชนาลัยสุโขทัย อำเภอลับแลอุตรดิตถ์อำเภอเด่นชัยแพร่ อำเภอเมืองแพร่อำเภอนาหมื่นน่าน อำเภอ บ้านโคกอุตรดิตถ์ อำเภอฟากท่านะครับ อำเภอปงพะเยาแล้วก็อำเภอเชียงคำพะเยาศรีสัชนาลัยสุโขทัยคีรีมาศ อำเภอวังเจ้าจังหวัดตากนะครับ ก็เป็นกลุ่มฝนที่กำลัง ตกหนักอยู่ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามาดูเรดาร์ขอนแก่นก็เริ่มเพิ่มขึ้นนะครับก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วมาเป็นสายเลยนะครับส่วนอีสานตอนบนวันนี้ฝนมามากกว่าที่คาดการไว้นะครับ ในส่วนของกลุ่มฝนเรดาร์จังหวัดขอนแก่นนี่นะครับพอช่วงบ่ายก็ก่อตัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับโซนอีสานนี่ก็เฝ้าระวังถือว่ามามากกว่าที่คาดการไว้นะครับ ในส่วนของ กลุ่มฝนทางด้านโซนอีสานตอนบนนะครับ นี่ครับ แล้วก็เรดาร์สกลนครก็จะเดี๋ยวดูเรดาร์ชัยนาทเรดาร์ชัยนาทก็ใช้การไม่ได้นะครับ เรดาร์สกลนครก็จะมีนี่นะครับกลุ่มฝนที่เข้ามา ก็เป็นการอัปเดตในส่วนของกลุ่มฝนในช่วงรอบ บ่ายถึงค่ำวันนี้นะครับ เป็นข้อมูลมาแชร์กับทุกท่านขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ